อันนี้ดอกที่สองนะ
พระพุทธองค์เกิดแสงสว่างรู้หนทางโปรดพระมารดา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่เมืองอินทราสันดาวดึงส์ พอมาถึงพระแท่นศิลาอาสน์ใกล้ปราสาทของพระอินทรา มวลหมู่เทวบุตรเทวดาหลั่งไหลลงมาเป็นลายแสนโกฏ แล้วทรงโปรดแสดงธรรมเทศนาตั้งแต่พระมารดาอยู่ชั้นดุสิต พระองค์ทรงคิดรอคอยพระมารดา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่เมืองอินทราสันดาวดึงส์พอมาถึงตอนนี้รอก่อน กลับมาย้อนต่อกลอนสารพัน พระมารดาที่แต่งกลอนให้ฉันแต่งเป็นกลอนสารพันเรื่องโปรดพระมารดา ก่อนเวลาได้มาพบไตรมาส 3 เดือนไม่ขาดครบวันนี้พอดี พระสงฆ์อยู่ด้วยความสุขี 90 วัน พอดีเป็นวันปวารณา ออกพรรษาแล้วนะพระคุณเจ้า จนถึงเวลามาทำบุญร่วมกัน พระพุทธองค์ลงมาจากสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว
เสียสีนี่ปีกาย
โอ้โหพุทธองค์ผู้ประเสริฐ แสนล้ำเลิศอยู่ในโลกา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษาเพื่อแทนคุณมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำให้พระมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยการแสดงอภิธรรมคัมภีร์ โปรดโลกนี้ให้สำเร็จความประสงค์องค์กาสายะได้ลงโปรดโลกโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลสว่าง สวยไม่จางเหมือนดังปรางพระองค์ยัง อาสาฬหะวันนี้สมหวัง พระองค์เทศให้ฟังเรื่องกิเลสนานา
เอาก็ยังว่าลืม
ดีจังหนาเป็นวันพระสงฆ์เกิด แสนล้ำเลิศที่เราได้พบพา ปัญจวัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐาน ให้เรารู้เหตุการณ์ได้ครบองค์พระไตร กุศลใดที่พวกเราได้พึ่ง ควรคำนึงชาติก่อนได้ทำมา เป็นคนรวยก็ยิ่งรวยนักหนา เป็นเพราะบุญนำพาให้เราสุขสำราญ เบิกบานกันทุกคนทั่วหน้า ด้วยแรงศรัทธามาทำบุญสุนทาน ฮีตอันเก่าก่อนเดิมอีสานขอให้ยืนนาน ชั่วนิจนิรันดร์เทอญ
ตักบาตรเทโวครับ มื้อนี้ตักบาตรเทโว
อันนี้เป็นผู้นำเด้อค่ะ นี่ผู้นำหมู่บ้านค่ะ ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำหมู่บ้าน บ้านยายแหววค่ะพี่น้อง วัดโพธิ์สิริชัยมงคล บ้านห้วยนาคำ หมู่ 5 ตำบลหนองขุ่นใหญ่ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสายบุญที่เข้ามารับชมทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อ สิให้ความเมตตาและสงสารเข้ามารับชมคลิปของยายแหวว Channel คลิปนี้ก็เป็นคลิปตักบาตรเทโววันออกพรรษาจ้า ร้องถูกร้องผิดก็ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง มวยสมัครเล่นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ